สวัสดีค่ะ กระแส Coachella สุดร้อนแรงทำให้ LISA BLACKPINK กลายเป็นศิลปินเคป๊อปที่มีผู้ติดตาม IG มากที่สุดในเดือนเมษายน เรียกได้ว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมา เป็นเดือนที่แฟนๆทั่วโลกของ BLACKPINK มีความสุขสุดๆ เมื่อได้เห็นสาวๆ ร่วมแสดงโชว์ในงาน Coachella ที่สำคัญพวกเธอยังเป็น headliner ของงานอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ BLACKPINK ได้รับคำชมมากมายจากเวที Coachella โดยเฉพาะ LISA ที่ทำให้การเต้นเพลง Money ใน solo stage ของเธอที่ Coachella ได้รับความนิยมไปทั่วโลก จนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดีย แฟนๆ ทั่วโลกมากมาย cover Money เวอร์ชัน Coachella สุดร้อนแรงลงในสื่อโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok และ IG ความนิยมของ LISA BLACKPINK ส่งผลให้เธอครองชาร์ตผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram ประจำเดือนเมษายน โดย LISA มีผู้ติดตามใหม่กว่า 1,600,000 คน เพียงระยะเวลาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น ส่งผลให้ขณะนี้ LISA มีผู้ติดตามกว่า 92 ล้าน9แสนคน ความนิยมของ LISA ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศเกาหลีใต้เท่านั้น LISA สร้างกระแสไปทั่วโลก ความสามารถของเธอดึงดูดผู้ชมด้วยการปรากฏตัวบนเวทีที่มีเสน่ห์ ภาพที่สวยงาม แฟชั่นที่ล้ำสมัย ซึ่งเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของ LISA BLACKPINK ทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วโลก บนอินสตาแกรม LISA มักแชร์ภาพเรื่องราวชีวิตประจำวันของเธอ ให้กับแฟนๆทั่วโลกได้รับรู้ และเห็นอีกมุมหนึ่งของ LISA ทั้งบนเวทีการแสดงและการใช้ชีวิต นั่นทำให้แฟนๆ ได้เห็นมุมส่วนตัวของศิลปินที่เขาชื่นชอบมากขึ้น LISA สามารถครองใจแฟนๆทั่วโลกได้อย่างง่ายดาย เธอมีเสน่ห์เหลือล้น ในแง่ของการทำงานทุกโชว์ของ LISA บ่งชี้ให้เห็นถึงความทุ่มเท และพยายามเก็บรายละเอียดทุกอย่าง สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์และบุคลิกของ LISA ช่วยสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นไปทั่วโลก นั่นเป็นสิ่งที่เป็นข้อบ่งชี้ว่านอกเหนือจากแฟนๆแล้ว LISA ยังมีศิลปินคนดังมากมายที่ชื่นชอบเธอด้วย แน่นอนว่าผู้ติดตามใน IG ของ LISA นอกจากจะเป็นแฟนๆทั่วไปแล้ว ศิลปินคนดังมากมายก็ร่วมติดตาม IG ของ LISA ด้วยเช่นกัน แล้วเรามักจะเห็นศิลปินคนดังเข้ามากดถูกใจ และแสดงความคิดเห็นพร้อมให้กำลังใจเธอเสมอ และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ